สวัสดีจ้าเดี๋ยวจะพาไปดูพี่จ้าพ่อจ้าทำอะไรนะคะ ดูพ่อจ้าเก็บผักอะไร จะไปดูกันเลยค่ะ พ่อจ๋า
เอา
พ่อจ๋าทำอะไรจ๊ะ
เก็บผักพายครับพี่น้องครับ
อันนี้ผักพาย
สวัสดีครับผม เก็บผักพายมันน้ำมันยังบ่มาพี่น้องแต่ว่าน้อยๆที่มันกำลังเกิด แต่ว่าขันน้ำมันมามันสิต้นใหญ่กว่านี้อันนี้กำลังพอดีกินเบิ่ง เฮาก็เลือกเอาตั้งแต่
อ๋อ
หม่องมันอ่อน
อันนี้มันน้ำมันแห้งหมดแล้ว อันนี้น้องสตังไม่ได้มาด้วยล่ะนี่แวะมาเก็บผัก
ๆน้ำมันแห้ง มาสอง คนกับแม่บ้านครับพี่น้องครับ
อันนี้มากันสองคน
กับสาวชน กับแม่บ้านสาวลุงครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งมันกำลังขึ้นแต่ว่า ต้องให้น้ำมันหลายๆก่อนแต่ว่าตอนนี้มันยังบ่หลาย กินได้ครับไปกินกับลวกตำแจ่ว แล้วก็ตำบกหุ่งกระแซ่บ เขาบ่หลายพี่น้องจากกวางเจ้าเดี๋ยวไปประกอบคลิปพี่น้องจากกวางก็เลยมาเก็บเบิ่งเห็นมันกำลังออกเนาะโอ้กำลังดี
นู่นอันนู้นน้องควายนู่นเห็นไหมคะพี่น้องเห็นไหมจ๊ะ
เอาคือว่าของฉัน
ว่าวยังซี่แหละ <laughs> น้องควายนอนอยู่นู่นน่ะ อยู่ไกลๆนู่น ค่ะสำหรับ คลิปนี้แม่จ๋ากับ พ่อจ๋าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กว้าง ดีครับผม